สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC ทุกท่านพบพ้อกันคือเก่าพี่น้องตอนนี้เรากำลังสิไปเก็บหมากพริกพี่น้องไปสามคนเนาะมีน้องกิ๊กกี้สบายดีป้าล
สบายุดีป้าลุง
ง แล้วก็บ่าวต่ายเนาะ
สบายดี
ไปกันสามคนไปเก็บหมากพริกพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กำลังย่างลัดป่าไปเนาะ เพราะว่า ขี่รถไปก็ได้อยู่แต่ว่าเราอยากย่างลัดป่าไปเถื่อไปว่าเห็นเห็ดไข่นะพี่น้อง ก็อยากได้เห็ดไข่เนาะเพราะว่าเห็นเขาเจ้าไปขายแต่เขาเจ้าไปเอาอยู่ในไซดอกพี่น้องเอ้ย แต่เขาก็สิเลาะเบิ่งก่อนเนาะเผื่อมีเห็ดไข่แล้วก็สิไปเก็บหมักพริกเลย เก็บหมักพริกอยู่หน้าต้นตาลเลยพี่น้อง มือกล่องคนใหม่ค่ะคือน้องกิกกี้นี่เอง
โอ้ บ่าวต่ายเจอเห็ด ฮ่าโธ่
สบายดีพี่น้อง มาเบิ่งน้ำกันเฮ็ดหยังกันเนี่ย
เลยเลยเฮ็ดหยัง
งามอลิปาลุง
เห็ดไข่เนาะ
แม่น เห็ดไข่อันนี้นะ เบิ่งเบิ่ง
ได้แล้วดอกหนึ่งป้าลุง
ได้แล้วดอกหนึ่ง
หาหมู่มันบาดนี้
หาต่ออีก แล้วก็จะหลัดไปเก็บผักพริกเลย
โอ้หมุนป่ามือ
พี่น้องไปเก็บหมากพริกน้ำกันพี่น้องไอ้ตอนนี้เขาก็ย่างมาไกลแล้วเนาะจากป่าผู้แหละ ย่างมากับไกลๆพี่น้องเลย ตอนนี้กำลังจะไปเก็บหมากพริกน้ำกันพี่น้อง ไปเลยน้องกิกกี้เป็นตากล้อง
ไปไป
ตอนนี้กำลังย่างผ่าทงนาพี่น้องเขาเจ้าก็บริงามพี่น้องเพราะว่าหญ้าขึ้น หลายเต็มเบิดไหนามีแต่หญ้าพี่น้องเลย หน้าไผก็พอปานนั้นเพราะว่ามันแดดเนาะแดดแห้งหลาย ตอนนี้ก็แดดแห้งพี่น้องเอ้ยขนาดมันดำก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อถ้าภาพบ่ ซัดเนาะก็ขอโทษหลายๆพี่น้องเอ้ย
เอาบุญ
บรรยากาศดีๆพี่น้องเอ้ย แต่ก็อยากแดดแห้งไปแน่หน่อยหนึ่งเนาะ มากันสามคนเก็บสอยกัน น้องกิกกี้นำ ใส่เสื้อดำแม่น้องอันเนยพี่น้องเอ้ย เสื้อดำยอมคามถ้าแม่เป็นคนยอมเองเนาะ แต่ก็ใส่มาหลายเดือนแล้วสีมันก็อยากอัน ข้ามก็อยากจืดๆจางๆแน่แหละ ไปเบิ่งน้ำกันว่าพริกสิดกหรือบ่ดกพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เขาก็ย่างมาฮอด หน้าไต่แล้วเนาะหน้าต้นตาลแล้ว
ตอนมันมีงานด้วย
พิสูจน์
อืม
อุ้ย
อุ้ยท่านผู้ชม
เต็มต้น
มาฮอดหน้าต้นตาลแล้วตอนนี้เนาะ บรรยากาศดีดี
เก็บ
พี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดหน้าต้นตาลแล้วเนาะมักพริกกับพี่น้องคือเห็นนี่แหละเนาะแดงเหื่อยอยู่พี่น้องเอ้ย มักพริกกับ ลายอยู่แต่ว่าก็บ่ค่อยงามปานใดพี่น้องเพราะว่าฝนก็บ่ตกเนาะถ้าแม่เพิ่นเอาฝุ่นมาแล้วแต่ยังบ่ได้ใส่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิมาซอยเพิ่นใส่ฝุ่นอยู่พี่น้อง แต่ก็ยังบ่ว่างมาเพราะว่ามันแดดพี่น้องเอ้ยแดดแห้งอะไรรอ ถามมาใส่ตอนแดดถ้าผัดทดน้ำอีกเนาะเพื่อสิแล้วพี่น้อง ก็เลยว่ารอแบบ มันค่ำๆหรือว่ามีเวลาจะมาใส่ฝุ่นคอกพี่น้อง ว้าพริกงามวะนี่
จุกหลายเลย
สุกหลายเนาะ
บ่ได้เก็บเฮิงเติบแล้ว
เมื่อวานนี้ลงมาค่ำๆได้เก็บได้สองต้น
<laughs>
สองต้นก็ได้ปักหลายเติบได้พี่น้องเลย เพราะว่ามักพริกนั้น อะไรเนาะแซงกันได้ <laughs> ตากล้อง น้องกิ๊กกี้เป็นตากล้องคือเก่าพี่น้องเลยแต่ว่าไกลไปเพิ่นนั้นบ่ได้ยินมาจักละ
นี่
แม่นอุ้ยพริกพี่น้องเลย
จุกเต็มต้นเลย
แม่น เว้ากับอวยหน้าพาท่านผู้ชมนำ <laughs> อันท่านผู้ชม คันสิว่าคำว่าแฟนกะยังบ่แม่นเด้อท่านผู้ชม
แม่น
หลายๆคนเพิ่นก็เชื่อว่า แต่งงานกันโลดอันแบบว่าเป็นแฟนกันนั่นแต่งงานกันโลดแบบ คำว่าแฟนมันยังบ่แม่นพี่น้องเพราะว่าเฮากำลังแบบว่า แบบเบิ่งกันก่อนแบบนี้นะยังแบบว่าหากับแบบเปิดใจแบบว่า สิแบบ กลายคำว่าเพื่อนขึ้น นิดหนึ่งพี่น้องเอ้ยแต่ก่อนเป็นเพื่อนเนาะแต่ตอนนี้นะก็เกินคำว่าเพื่อนขึ้น
ฮะ
แต่ถึงขนาดว่ายังบ่ได้เอิ้นคำว่าแฟนเนาะพี่น้องเนาะยังบ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อก็รุ่นรอรุ่นต่อไปเนาะเฮาก็สิเบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้องเฮายังบ่กล้าเอิ้นคำว่าเรียกคำว่าแฟนเนาะคำว่าแฟนนี่คือแบบ เลือกคู่ชีวิตเลยพี่น้องอันนี้เฮาก็ สิเบิ่งไปก่อนแบบว่าเบิ่งกันไปก่อนเนาะว่านิสัยใจคอแบบ ไปกันได้บ่หรือแนวใดเนาะ ตอนนี้ก็ <laughs>
คุยกันอยู่
แม่นก็คุยๆกันไปก่อนเนาะแล้วก็เบิ่งอันนิสัยกันไปนำแบบนี้นะ เบิ่งนิสัยใจคอกันไปนำ เฮาก็บ่พาวที่ว่าเฮายังบ่ใจร้อนพี่น้องเพราะว่า ต่างคนต่างก็มีภาระพี่น้อง คือเพิ่นก็
แม่น
ยังมีภาระ สร้างบ้านให้แม่เนาะหาเงินหาคำกุ้มพ่อแม่แบบนี้นะ แบบว่าซื้อข้าวซื้อน้ำให้แม่กินแบบนี้เฮาก็ยังมีภาระแบบว่า ต้องเบิ่งครอบครัวแบบนี้เนาะมีหยังขาดเคินก็ต้องเฮากับสนีป่าเป็นคนที่แบบ หาว่าซั่นซะ แล้วก็ซื้อยาซื้อหยังให้เฒ่าแม่ก็เป็นเฮาเนาะพี่น้องเฮาก็เลยแบบว่าเฮายังมีภาระหลายแบบนี้เฮายังแบบบ่พาวเนาะที่ว่า ต้องแบบ มีแฟนเข้ามาแบบนี้นะเข้ามาแฟนเนี่ยนะพี่น้องก็เฮาก็แบบคุยกันไปก่อนแบบนี้ก็ยังบอกแบบว่าคันสิเอิ้นว่าแฟนมันก็สิเร็วไปเนาะพี่น้องเพราะว่าเฮาก็หากับคบกับคุยกันแบบนี้นะหากับคุยกันพี่น้อง หากับเกินคำว่าเพื่อนเนาะ กับคำว่าแฟนนี่มันก็สิเร็วเกินไป
แม่น
ก็รอรุ่นต่อไปพี่น้องต่อไปว่าสิเป็นจังใด <laughs> ว่าคุยกันไปแล้วสิไปกันได้บ่หรือว่าสิเลิกกัน <laughs> ก็รอรุ่นต่อไปเนาะแต่ตอนนี้ก็สิเก็บหมักพริกก่อนพี่น้องเอ้ย ก็คือเฮาเว้าเด้อพี่น้องเด้อก็ซอยเสียซอยด้านเด้อพี่น้องซอยเบิ่งซอยส้มเนาะก็ขอบคุณ FC เก่าและ FC ใหม่หลายๆเด้อที่เป็นกำลังใจให้ สองคนน้องนัดและก็บ่าวต่ายเนาะที่เชียร์กันเข้ามาหลายน้องนัดก็ดีใจพี่น้องเอ้ยแล้วก็ขอบคุณหลายๆเนาะถ้าเบิ่งต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ มาเก็บทางนี้เงินเซ็งก็ดีที่ โอ้ยสะออนหมกพริกเนาะ ถ้าแม่ปลูกนะดกแบบนี้คู่ปีได้
มันจะมาง่ายๆคู่
มันจะมาใหญ่ๆ ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยเข้าไปอีก พี่น้องแดงจึงคืนอยู่มาพริก
ใส่แต่ฝุ่น ใส่ฝุ่นคอก
ใส่แต่ฝุ่นคอก ฝุ่นกามาเลยพี่น้องกองไว้ข้างๆน้องกิ๊กกี้อะไร
เก็บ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 
พี่น้องบรรยากาศกับตอนนี้ก็ บ่ายโมงพี่น้องแดดแดดพี่น้องเอ้ยแดดแห้งเรียรอ
แต่คล้ายๆเนี่ยจะมีลม
แดดโพดแดดโพด แต่มีลมแล้วก็ครึ้มครึ้มขึ้นมาจักหน่อยแล้วก็แดดอีก แต่เมื่อนี่โอ้บรรยากาศพี่น้องเอ้ยแดดก็แดดโพดแดดโพดเรียรอ เขาหน้าแม่น้องอเนยกับพ่อปานนั่นพี่น้อง บอกงามปานใดเพราะว่า มันแดดแห้งหลายฝนก็บ่ค่อยตกเนาะ ฝนก็บ่ตกตั้งแต่พุ่นเลยน้ำแกงพุ่นเลยพี่น้อง ตั้งแต่น้ำแกงฝนก็บ่ตกมาเลย เสียงไก่ ไก่คัน
โอ้ยกินขี้หนูด้วย
ทางหลังเฮานี่สิเป็นทางไปบ้านบ่าวฝั่งลาวเด้อพี่น้อง ไปบ้านนามุงเนาะแต่น้องนัดเองน่ะบ่แม่นคนบ้านนามุงเด้อพี่น้องเป็นบ้านนาการหรือว่า บ้านนาการพี่น้องบ้านเฮาน่ะบ้านน้อยๆออกมาอยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ ข้าวถ้าพ่ออยู่และ ข้าวแต่พ่อแต่แม่เพิ่นออกมาอยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนา ก็เลยเป็นบ้านน้อยๆบ้านบ่ใหญ่บ้านนาการพี่น้อง แต่ทางไปนี่คือสิเป็นบ้านนั้น น้องแต้เนาะน้องแต้ก็เป็นบ้านสาวจอยเนาะแล้วก็เป็นบ้านนามุงแบบนี้นะ ก็อยู่บ่ใกล้กันดอกพี่น้อง พวกนี้นะ
ดกจังป้าลุงเอ้ย
มีแต่หมากันแดงๆ แดงๆงาม สมัครอ้วนๆ สะออนเนาะ
อ้วนคือคนปลูกกะลี
<laughs>
<laughs> อ้วนคือคนปลูกกะลี
ใครปลูกหัว ใครเป็นคนปลูก บอกมาดู เอ้า ไป
แม่ยายเป็นคนปลูก มักพริกก็อ้วนคือคนปลูกพี่น้อง
เฒ่าแม่พี่น้องยายจื้นยายจื้นเป็นคนปลูกพี่น้องเอ้ย
นี่
เฒ่าแม่เนาะเป็นคนปลูก เพิ่นปลูกแล้วก็มาหดน้ำ
อุ้ย
หดน้ำยามแล้งนี่ลำบากพี่น้องเอ้ยเพื่อสิ หิวมาจากกันน้องได้ เพื่อสิแล้วอยู่
ไปตักมาจากบ่อ
แม่น <laughs> ไกลเติบ
ไกลก็ไกลเติบ
เทียงนาน้อย ของแม่พ่อน้องอเนย เป็นจังได้พี่น้องเขาหน้างามอยู่บ่
อุ้ยเพชรก็งามกระดอก มันจะหมักใหญ่แดงๆคือคนปลูกเลยหมักเพชรกะ
งามคือคนปลูกว่าติ แม่นบ่
นี่
แม่นคือคนโฮดบ่
อุ้ย <laughs> มีแต่หมากมักใหญ่มักใหญ่พี่น้องเลย
น้องนัดเป็นคนโฮดเนาะพี่น้อง
นี่
คือคนปลูกแล้วอ้วนไป
สามหมากพอเลย
แต่ว่าเผ็ดเผ็ดแต่พี่น้องเลย ใส่ได้บ่หลายเนาะเพราะว่าพริกเผ็ดเผ็ดคักอะไร
ใส่แค่สามหมากก็พอเลย
เพิ่นว่า แบบโอ๊ย คนปลูกกันมาพริกเผ็ดใจเด็ดใจกล้าว่าซั่น สบายดีป้าลุงไว้ไว้
สบายดีป่าลุงสบายดีป่าลุงลูกละ น้องอาเนยฮะกระตื่นนอนป่าลุงเอ้ย
บ่สนกินเสย
กินแตง
ฮึ
กินแตงบ่
อารมณ์ยังบ่ค่อยดี
<laughs> พี่น้องมาเบิ่งหมักพริกนำกันพี่น้องป้าเถอะหมักพริก
แดงจึงครึ่ง
มาพีกปะลุง
บ่าตาไปเก็บนั่นใส่กระโดดเถอะ
เก็บอยู่ผายเลยก็เก็บอยู่นอกเอาแน่
แม่นเบิดแถวนี่แดงจึงครึ่ง พี่น้องคลิปนี้ก็สมาภาควรเฮาก็สิได้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องน้องนัดคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆทั้ง FC เก่าและ FC ใหม่เนาะสบายด
สีบายดีป่ะลุง บาย
บาย
บ๊ายบายลูกบ๊ายบาย
โอ้บ่ายอีก